ของฉันนะคะ
อันเนี้ย
ใส่น้ำแข็ง
อันนี้มันหวานอยู่แล้วหรือว่าไงครับ
ค่ะทานได้เลยค่ะ
อ๋อ อันนี้ของวัดช่องเนาะ
จ้ะ
มีแตงไทย นี่น่ากิน แมลงทอดแมลงทอดไม่เห็นที่ประเทศจีนนะ แมลงทอดหนอน20 บาท
บอกว่าอะไร
อันนี้หัวหมู ร้านนี้ยำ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  ต้องดูฝั่งนั้น น้ำเย็นเย็นน้ำเย็นเย็น นี่ไม่ใช่ตลาดนัดนะ อันนี้คือตลาดหลักๆเลยของตลาด ทุ่งครุ พลาซ่า ที่เขาเรียกว่าตลาด ชมกันไปทั่วๆ ร้านนี้ก็ขายดี
สวัสดีค่ะ ที่พี่สั่งนี่ใช่ไหม ยังไม่ได้เลยเนี่ย ลืมแล้ว นึกไม่ออก
ซุปไก่ ผลไม้ดีกว่า ซื้ออันนี้15 บาทนะ ลูกละ15 บาท สาลี่ เอาสาลี่ไปสักลูกหนึ่ง แอปเปิ้ล7 บาท